เพื่อนๆโทษทีนะแต่เดี๋ยวคราวหน้าไม่โอแล้วออกก็ได้เดี๋ยวฉันเป็นคนหาเองโอ้ ฉันก็เปิดแล้วนะแต่ว่ามันเปิดไม่ออกก็ดี เฮ้ย
อะไร
ไม่ดูเพื่อนๆอันเนี้ยเป็นเสียงอารามเตือนไฟไหม้อะ ไฟไหม้ อะไรอ่ะ กูเป็นนั่นเลยไป
20นะ2 3 4 5 18 19 20ฉันหาแล้วนะ ไหนกัน แน่ครับอยู่นี่ป้องครับเลย หาใครก็ดี หาใครเอาไม่มีหรอก ใต้โต๊ะ แน่ อยู่ตรงนี้อะไรก้อนดำๆอะไรเนี่ยป้องพิม
โอ้ย
โอ้ ไม่เนียนเลยเธออะ
โหอะไรเนี่ยก็อยู่นับเร็วอะหาไม่
นับเร็วเลย20ฉันนับช้า
แอบไม่ทันเนี่ย
A few moments later.
หาไม่เจอ
เด็กๆทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ก็เล่นซ่อนหากันอยู่อะค่ะ
แล้วเห็นเดินวนไปวนมา
หาไม่เจอสองคนเลยค่ะไม่มี
แล้วไปไหนอะข้างบนดูยัง
เฮ้ยปู
ลืมยังไม่ได้ดูเลยนั่นสิไปดู
อ๋อนี่เดี๋ยวแม่จะไม่อยู่นะ คือแม่จะต้องออกไปธุระข้างนอกกลับค่ำเลยรู้เปล่า นี่แล้วอยู่กันเองอะอยู่ดีๆอยู่ได้ปะ
อยู่ได้เราโตแล้วนะบรรลุนิติภาวะ
นั่นแหละเดี๋ยวล็อกบ้านไว้ให้ดีแล้วก็นี่จะกินอะไรก็สั่งเอาละกันนะดูแลตัวเองได้นะโตแล้วสั่งเป็นนะโอเค นี่แล้วถ้านั่นก็จำกัดบริเวณดิหาเฉพาะข้างล่างหรือข้างบนบอกด้วยไม่งั้นเพื่อนไม่รู้ว่าเดี๋ยววิ่ง
ตาหน้าหาแค่ข้างล่างดีกว่าค่ะ
ไปละบ๊ายบายค่ะ
แต่ตอนนี้เรา
นี่ต่อไปอ่ะก็แอบไปข้างล่างนะฉันไปหาทั่วหาไม่เจอเนี่ย
นั่นดิแอบที่ชั้นล่างนะโอเค
แล้วห้องเก็บของแอบได้ปะ
ได้แค่ชั้นล่างอ่ะจะแอบตรงไหนก็แอบไปเถอะเอาล่ะ แอบ
อะไรดิ
ฉันมาก่อนนะทำไมแอบตรงนี้ทำไมออกมาไป
ไม่ฉันมาก่อน
โอ้ยค่ะแม่เป็นผู้ชายนะก็ออกไปซิผู้หญิงแอบ
เฮ้ยฉันเป็นเจ้าของ บ้านงั้นฉันขอแอบตรงนี้นะ
เฮ้ยเขาไม่ออกเขาอยากอยู่ตรงเนี้ย
ฉันจะอยู่ตรงนี้
โอ้ยขี้หลงขี้ลืมโทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่โอ้ยโอ้โห นี่บอกว่าให้ปิดห้องอะไรให้เรียบร้อย ห้องเก็บของก็เปิดอ้าซ่าดูไฟฟืน ดู เปิดไว้ ไม่มีใครอยู่ด้วยเอา ล็อกด้วยเนี่ยข้าวของเยอะแยะ เปลืองไฟปิดไฟไปดีกว่า
อ้าวห้องเก็บของไม่ได้ล็อกนี่ เดี๋ยวน้องกวางว่าของให้ล็อกห้องเก็บของด้วย
เอ้าใครปิดไฟอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ใครก็ได้เปิดไฟทีดิ
พี่ไม่เปิดได้ไหมพี่ไม่ได้ของบ้านอ่ะ
โอ้ยฉันไปก็ได้เฮ้ย อะไรผีหลอกเหรอ พิมพ์เธออยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะก็ฉันมาแอบตามเธอไง
พิมพ์เธอเป็นคนหานะ
ใช่เมื่อกี้เธอออกดำนี่ทุกคนออกขาว
เฮ้ยจริงปะเนี่ยฉันต้องเป็นคนหาเหรอแล้วฉันมาแอบทำไมเนี่ยโอ้ยเจอซ่าจริงๆแต่เดี๋ยวฉันไปเปิดไฟให้ โอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย พิมพ์เนี่ยนะแทนที่จะมาหาดันมาซ่อนกับเราซะเองเนี่ย
เออใช่เริ่มเกมใหม่แล้วป่ะ
เดี๋ยวเพื่อน ก่อนอื่นออกจากห้องเก็บของก่อนมันอึดอัดอ่ะ
จริงนะมันร้อนมันเหม็นเลยไป
ไป
เพื่อนๆโทษทีนะแต่เดี๋ยวคราวหน้าไม่โอแล้วเอาก็ได้เดี๋ยวฉันเป็นคนหาเอง
โอ้ เปิดสิจ๊ะรออะไรจ๊ะ
นี่เปิดสิ
ฉันก็เปิดแล้วนะแต่ว่ามันเปิดไม่ออกก็ดี
เฮ้ยหมายความว่าไงเนี่ยพิมพ์ ลบ เฮ้ยมันเปิดไม่ออกจริงด้วย
อ่อนแอจริงเลย
เฮ้ย บอกเปิดไม่ออก
มาดิ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยอ่อนแออ่อนแอดู
เฮ้ย
ล็อกเหรอหมายความว่า
เดี๋ยวพิมพ์เธอล็อกเหรอเปล่าแม่ฉันน่าจะล็อกอะ
เฮ้ยแล้วจะออกไปยังไงอะ เฮ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยแม่แม่ แม่ แม่
ก็ใช้โทรศัพท์สิโทรศัพท์
แม่ ฉันไม่ได้เอาโทรศัพท์มาอยู่ข้างนอก โอ้เธอขอลืมหน่อยจำเบอร์แม่ได้
อยู่ข้างนอก อ้าวเธอมีนี่
เฮ้ยเราไม่ได้มาอยู่
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีอ่ะ
โอ๊ยแม่ เรียกเอาไว้เล่นเกมได้
แม่จ้ะแม่ แม่
แม่เธอบอกฉันว่าจะไปธุระกลับดึกเลยอ่ะทำไงดี
เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไป
เออ
อย่าลืมว่าประตูน่ะมีสองประตู แล้วประตูนั้นก็ออกได้แม่ตกใจ ไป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 
แล้วมานั่งเครียดทำไมเนี่ย
พี่ประตูมันล็อกอ่ะ
มันล็อกแล้วมันจะล็อกได้ยังไงนี่
เฮ้ยล็อกอะไรเนี่ย
ล็อกเหรอ
ล็อก
จริงด้วยอ่ะ แล้วเราจะออกมายังไงอ่ะนั่นสิ
ล็อกจริงด้วยอ่ะ
ใครมันจะล็อกได้มันจะเป็นไปได้ยังไง
ฉันอยากกลับไปเล่นเกม
นี่เราติดอยู่ที่ห้องเก็บของอ๋อ
ฉันอยากกลับไปเล่นเกม
ห้องเนี้ยทั้งร้อนทั้งเหม็นทั้งอาบอ่ะฉันจะอยู่ได้ยังไงเนี่ย
มีมันมีประตูอื่นทางออกอื่นอีกไหมอ่ะ
ไม่มีแล้วมีแค่สองประตู ถ้าประตูนู้นก็ล็อก ประตูนี้ก็ล็อก มันก็ไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้ยพิมพ์ร้อนมากเลยอ่ะห้องเก็บของเธอ
ร้อนจริง
โอ้ย
เฮ้ย เพื่อน
อะไร
ไม่ต้องห่วง ห้องเก็บของฉันน่ะ มีแอร์ เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะนู่นไงมองขึ้นไปสิ
เย้รอดตายแล้วพิมพ์ยืนนิ่งทำไมไปเปิดแอร์ดิ
โอเค โอเคเดี๋ยวฉันเปิดให้
อะไรพิมพ์
ทำไมไม่เปิดแอร์อีกแล้ว
เออยืนอยู่นี่ทำไมไม่เปิดแอร์
ไม่ฟังก่อน คือฉันก็อยากเปิดอยู่นะ แต่
ทำไมไม่เปิด
โอ้ยที่เปิดแอร์มันต้องอยู่ข้างนอกอะ
โอ้ยพิมพ์โอ้ยแล้วนี่ถ้าไม่มีแอร์อยู่ข้างในแล้วรีโมทแอร์อยู่ข้างนอกเนี่ย
เออมันไม่เอามาข้างในอะ
โอ้ย
ไม่รู้ไปถามพ่อฉันสิ
โอ้โห
แดดบ้านยังไงเนี่ยโอ้โหร้อนจะบ้าตายแล้ว
โอ้ย
A few moments later.
โอ้ยพิมพ์ฉันหิวข้าวแล้วเนี่ย ตั้งแต่มาบ้านเธอตั้งแต่เช้าเนี่ยฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย มาถึงเธอก็ชวนซ่อนแอบอะไรของเธอไม่รู้แล้วมันติดในห้องเนี้ย
เออโทษที
เนี่ยพิมดูดิ ห้องมันก็ติดในห้องเก็บของยังไม่มีข้าวไม่มีน้ำไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเลยอะหิวจะแย่อยู่แล้ว ที่นั่งยังไม่มีให้นั่งเลย
โอ้ย
เกมฉันอยากเล่นเกม
โอ๊ยใจเย็นๆก่อนฉันว่าเนี่ยมันเป็นห้องเก็บของ มันอาจจะมีของอะไรที่พอดำรงชีวิตได้อยู่อ่ะพวกเราลองมาช่วยกันหานะ ไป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 
โอ้ยร้อน
เฮ้ยเพื่อนๆนี่ฉันเจอนมข้นจืดอยู่2กระป๋องอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเย้
ทุกคนเราก็เจอเหมือนกัน เจออะไรสระเป่าลม
ฮะ อ้าวสระเป่าลมเอาไปทำอะไรที่ห้องเก็บของนะ
ว่ายน้ำเล่นเหรอเป่าลมแล้วมันปูนั่งกันได้อะ
อ๋อ นี่เพื่อนๆฉันเจออาหารแล้ว
เฮ้ย
ข้าวสารนี่ ข้าวสารเนี่ยเอาไปทำอะไรได้อะ
จริงเฮ้ย
แต่ฉันเจอเตาแก๊ส
พิมพ์เรามีข้าวสารเรามีเตาแต่เราไม่มีน้ำนะเราจะหุงข้าวยังไงอะ
ฉันไม่ได้เลย
เพื่อนๆเขาก็เจอนี่ กองอุปกรณ์
โอ๊ยมันจะไปทำอะไรได้สิ
ก็มันมีอุปกรณ์ตั้งเยอะแยะอาจจะไปช่วยเราก็ได้
เพื่อนๆฉันถึงข้าวแล้ว นี่
เอ้ยอาหารหมา ใครกินเองไหมล่ะ
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
โอ๊ยเนี่ยป้าหมานายจะใช้ไหมล่ะ
ใช่
โอ้ยนายอะไรไม่รู้
ฉันว่าของที่ทุกคนหา มีประโยชน์หมดเลยนะเดี๋ยวก็เป็นของค่ะ นั่นแหละ เริ่มจากมาสู่ที่เป่าลมที่อังเจอก่อนไหม ฉันว่าเอาออกมาก่อน แล้วก็ฉันว่ามันน่าจะมีที่เป่าลมอยู่ด้วยนะ มันมีใหญ่เลยอ่ะ นี่ไงเจอแล้ว
งั้นช่วยกันกางก่อน
ใช่จริงด้วย
นี่ช่วยหน่อย ฉันจะเสียบปลั๊กให้
เพื่อนๆมีใครสนใจอาหารหมาไหม
โอ้ยครับนายกินไปคนเดียวเถอะ
เปิดยังไงเปิดตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ เสร็จแล้ว โอ้ยขอนั่งได้สบายหน่อย
โอ้ตรงนี้ดีมากเลยอะค่ะ
เฮ้ยนี่ไหนนายไปกล่องเครื่องมือที่นายเจอมาสิไหนมีอะไรบ้าง
นี่
มาดูมาดูเอาเข้ามาเลยเข้ามา
ไม่มีเทปเหรอ
ตลับเมตรเฮ้ยนี่
ควง
มีไขควงเหรอ งั้นเราก็เอาไปงัดประตูสิ
ไปงัดประตูดิเผื่อ
แต่เขางัดไม่เป็นอะเขาทำไม่เป็น
มีค้อนด้วย
งั้นไปเลย
พวกนายสองคนเป็นผู้ชายให้ผู้หญิงนั่งพัก
ไปเลยไปเลย
มันงัดไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวใครเขาให้งัดแบบนั้นเนี่ยโอ้
ไม่เป็นอ่ะ
ตีลองดิ
โอ้โห นี่มันทำอะไร
ผู้ชายเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยทำไม่เป็น
โอ้นั่นดิ
อ้าวพวกผู้หญิงทำเป็นเหรอ
ไม่เป็นเหมือนกัน
เป็นอะไร
บอกไม่เป็นไงฟังไม่รู้เรื่องใช่ครับโอ้ยฉันว่าไม่ต้องงานแล้วแหละมันไม่ work หรอกเพราะเราเป็นเด็กอะ
ฉันหิวแล้วว่าไม่มีอะไรกินเลย
แล้วเรากินอาหารหมาดิ
ค่ะไม่แน่จริงก็ไปกินคนเดียวเลยไปไปจริงเหรอเฮ้ย
นี่ไงอาหารหมา
โอ้ยนายจะกินจริงเหรอคะ
หอมมากๆเลย นี่ทุกคนดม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 หอมสุดๆเลยอ่ะรู้ไหมเพื่อนๆเราสามารถกินอาหารหมาได้นะ
กินไม่ได้
กินได้
ไม่ได้
ได้ไม่เคยดูกันเหรอ
ไม่ได้
ดูนี่
โอ๊ย
นี่มันหอมมากเลย
อีจะบ้าเหรอ
กินไหม
อีออกไปไกลๆเลย
เพื่อนๆไม่กินเองนะต้นหิวไปอาหารหมาต้องกินแบบหมาโอ้โหบุ๊บบุ๊บ
หมาจริงคะ
อิ่มแล้วแต่โอ้พี่มีน้ำไหมติดคอ
โอ้ยครับนายก็รู้ว่าในห้องนี้มันไม่มีน้ำเราก็หากันทั่วแล้วนี่เฮ้ยปูเธอมีนมข้นจืดอยู่ที่เธอหาเจออะมาเผื่อมันจะช่วยแก้ให้
ก็นี่ไงนมข้นจืดแต่ว่ากระป๋องมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเปิดยังไงอ่ะพิมพ์มีที่เปิดกระป๋องเหรอ
ไม่มีก็เราหากันทั่วห้องแล้วนี่มันก็ไม่มีอ่ะ
โอ้ยมันจะกินยังไง
นั่นดิ
เพื่อนๆกล่องเครื่องมีประโยชน์แล้ว
นี่เอาเลยเอาเลยเจาะเลยเจาะเลย
เฮ้ย
นี่ทำเป็นไหมเนี่ย
โอ้ยนี่ต้องวางอย่างนี้
จอ
ต่อ
ระวังมือนะผู้จ๋า
อย่าโดนมือล่ะ
สอง
มานี่มาฉันช่วยจับไขควงไว้จับไขควงไว้แน่นๆนี่ระวังมือนะเฮ้ย
แน่นๆนะ ไปเลยไปเลย
เย้เฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนบ้า
รสชาติเป็นไงอะ
ก็เหมือนน้ำข้นจืดปกติอะนะ
มาลองกินต่อ
เฮ้ยไม่กล้ากินต่อเนี่ยมาขอกินต่อบ้าง
มาทำยังไง
อะไร
เอ๊ะครับครับอ่ะก็พี่บอกเขา
กินเลย
เอ๊ะดูเหมือนจะเลยน้อยสุดเลยนะเนี่ย ไหนครับบอกครับติดคอใช่ไหม
ไม่
อ้าปากอ้าปาก
A few moments later.
เพื่อนมีใครปวดฉี่กันไหมอ่ะ
ไม่มี
ฉัน
นี่ครับถ้านายจะทำห้องน้ำอีกอ่ะอย่าทำแบบในตู้เสื้อผ้าได้ปะ
เออตายอ่ะ ไม่ได้หรอกไม่ลง
ฉี่ได้นะแต่อย่าขี้นะ
โอ้ยขอโทษด้วยดิ
โอ้ยเราทนไม่ไหวแล้วเขาไปฉี่ก่อน
เฮ้ยเพื่อนๆทุกคนว่าคราวเนี้ยครับจะทำห้องน้ำยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะก็คงหากระป๋องเล็กๆอ่ะ
น่าจะเหมือนคราวที่แล้วแหละมั้ง
ใช่
เอ้ยครับฉี่เสร็จแล้ว
ครับนี่นายคราวนี้ทำห้องน้ำยังไงอ่ะ
ครับฉี่ในปื้มหมา เนี่ย
ทำไมเนี่ย นี่ครับสุกแกเป็นคนหรือเป็นหมากันแน่เนี่ยทั้งกินอาหารหมาฉี่ในเปอร์หมาสุกแกเป็นตัวอะไรเนี่ย เออสิพูดจายังปากหมาอีกด้วย
เพื่อนๆฉี่ในเปิ้ลหมา work นะไม่เชื่อลองดมดิ
อียังไงฉันก็ไม่ฉี่ในเปอร์หมาของนายแน่
เออฉันด้วยไม่มีวันแน่นอน
เพื่อนๆฉันเริ่มปวดฉี่แล้วอ่ะ
เออเหมือนกันเธอหาทางพักห้องน้ำเองละกันนะ
มันต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้
หาวิธีได้ก็บอกกันละกันก็ปวดเหมือนกัน ดีกว่า เพื่อนฉี่เสร็จแล้วนะ
เฮ้ยโอ้เธอทำห้องน้ำยังไงทำไมไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เออใช่ไม่
เออจะลองไปทำบ้างเดี๋ยวพรุ่ง
ฉันก็ฉี่ในเปอร์หมามันครับอ่ะ
ไหนตอนแรกเธอบอกว่าเธอจะไม่ทำแบบคำไงไหนบอกว่าฉันเป็นกุลสตรีฉันไม่มีวันทำเด็ดขาดที่ไหนได้โห
โอ้ยก็นายอ่ะรู้ไหมล่ะ
ไปเป็นหมาเพื่อนครับเลย
โอ้ยทุกคนก็หิวมากเลยอ่ะ
เขาก็หิวอ่ะ
สิ
แต่ครับอิ่มมาก
โอ้ยครับนะติหรือว่านายจะกินอาหารหมาแบบครับล่ะฮะ
โอ้ยยังไงเขาก็ไม่กินอาหารหมาหรอกยอมตายดีกว่า
อาหารหมาอร่อยจะตาย
โอ้ยครับ เฮ้ย
อะไร
ฉันคิดออกแล้ว ฉันว่าข้าวของฉันเนี่ยต้องออกมา perfect แน่นอน
แล้วเธอจะหุงยังไงอะพิมพ์ไม่เห็นจะมีน้ำเลย
นี่เธออย่าลืมนะว่าเรามีนมข้นจืดอยู่ มันต้องออกมาอร่อยกว่าข้าวปกติเพราะว่ามันจะมีกลิ่นแบบหอมๆหวานๆไงมัน
พี่
พิมพ์เธอกินไปคนเดียวเลยนะฉันยอมอดตายเลยนี่แล้วถ้ามันอร่อยอ่ะเธอไม่ต้องมาแย่งฉันเลยนะได้ฉันไม่แย่งแน่นอน
เพื่อนๆกินอาหารหมาจะดีกว่านะ
โอ้ยคนเดียว
ยังไม่หยุดอีก มา โอเค เรียบร้อย นี่ของฉันยังมีอนาคตของครับนะ
ได้
เห็นด้วยเห็นด้วยแต่แบบมันดูไม่น่ากินเลยนะ มันจะดูเพื่อนๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่าริซอตโต้ริซอตโต้รู้จักป่ะ
ไม่รู้จัก
อะไรอ่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่าข้าวสุกแล้วอ่ะ
นิ่มขึ้นนะ
กินอาหารหมาไหม
ไม่ กินไปคนเดียวเหอะ เฮ้ยพิมฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะควันมันเยอะผิดปกติเยอะ
ควันเต็มบ้านเลยไม่เป็นไรมันแปลว่ามันกำลังจะสุกแล้วจ้ะเพื่อน
เพื่อนกินอาหารหมาไหม
โอ๊ยมันจะสุกบ้าอะไรเนี่ยมันจะไหม้แล้วเนี่ยไหม้แล้วโอ๊ยเย็นเย็นหยุดก่อน
กินอาหารหมาไหมอร่อยนะ
มันจะไหม้แล้วเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ย ไม่รู้เพื่อนอันเนี้ยเป็นเสียง alarm เตือนไฟไหม้อะ ไฟไหม้ไฟไหม้
กินอาหารหมาไหม
เย้
กินอาหารหมาไหม กินอาหารหมาไหมป้ากวางกินอาหารหมาไหม
เย้ รอดตายแล้ว
เดี๋ยวอะไรกันเนี่ยลูกฮะเล่นอะไรกันเนี่ย
แม่นั่นแหละค่ะล็อกประตูทำไมคะพวกเราเลยติดอยู่ในนี้เลยอะ
เดี๋ยวพวกเราอยู่ในห้องเก็บของกันเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแต่ตอนที่แม่จะออกไปอ่ะแม่ได้ตรวจดูแล้วนี่มันไม่มีใครอยู่เลย
พวกเราเล่นซ่อนแอบเราก็เลยแอบอยู่หลัง
แล้วป้าจะไปรู้ได้ยังไงไปซ่อนแอบ
หลังแม่ก็ต้องเรียกก่อนสิคะ
โอ๊ยจะไปรู้ได้ยังไงเหรอ
กินอาหารหมาไหม
อะไรคะ
แม่ครับกินอาหารหมาด้วยค่ะตอนติดอยู่
เดี๋ยวแล้วถ้า แล้วแม่สัญญาณ alarm ไฟไหม้มันดังไงเนี่ย
นั่นสิ นั่นสิก็งงอยู่ว่าอยู่ดีๆแม่กลับมาได้ไง
แล้วทำไมไฟมันไหม้อ่ะแม่ก็เลยสาดน้ำเลอะข้ามหมดเลยเนี่ย
ก็เพลงมาแล้วค่ะ
ใช่กับข้าวมันจะต้มข้าวอ่ะ
โอ้ยไฟไหม้หมดเลยค่ะเนี่ย
นี่ก็ยังโชคดีนะที่เนี่ยไฟอารามดังแม่เลยกลับมาพวกเราเลยรอดเลยใช่ไหม
กินอาหารหมาไหม
ไม่งั้นถูกไฟคอกตายแน่
กินอาหารหมาไหม
ทีหลังอย่าไปเล่นแอบในห้องเก็บของแบบนี้นะ
ป้ากวางกินอาหารหมาเถอะอร่อยนะ
โอ้ยกินไปคนเดียวเลย
กินของโมโม่โมจิเหรอ
ใช่ค่ะแม่
อืม